ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงทำให้เราย้อนกลับมองดูว่า เรานี่โง่บัดซบจริงๆณทุกวันนี้ยังไปหลงระเริงอยู่กับกิเลสหลงด่าคนนั้นหลงว่าคนนี้หลงประชดประชันคนนั้น หลงต่างๆนานาไม่ตื่นเสียที เราก็จะโง่ดักดานอยู่แบบเนี้ย ไม่ไปไม่มาแบบเนี้ยถูกกิเลสตัณหามันก็หลอกว่ามึงอย่าไปนะถ้ามึงไปบารมีไม่พอหรอกมึงอย่าทำเลย ทำไปมึงก็ทำไม่ได้หรอก อย่างเงี้ยครับมันก็หลอกเราแบบเนี้ย ถ้าเราเชื่อในคำพระพุทธองค์มันจะคิดอะไรเรื่องของมัน แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสแบบนี้ เราเชื่อแบบนี้เราทำแบบนี้ไม่สงสัยไม่ลังเลสงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นในสังโยชน์3ท่านจึงให้คำชัดเจนมากว่าสิ่งที่ถ้าเราจะตัด สังโยชน์3เพื่อเป็นพระอริยะขั้นต้นได้สังโยชน์3เราต้องไม่สงสัยเขาเรียกว่าไม่ลังเลสงสัยคือไม่มีวิจิกิจฉาในคุณของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ ถามว่าทำไมเราถึงไม่มีวิจิกิจฉาคือเราเชื่อว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการให้ทานการรักษาศีลการเจริญสมาธิและเห็นวิปัสสนาญาณเห็นขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเนี่ย มันเป็นทางนำไปสู่การไม่กลับมาเกิด เราเชื่อแบบไม่สงสัยในคำต่างๆเหล่านี้แต่บางคนก็จะบอกว่าโอ้ฉันเชื่อละฟังไปฟังมาเชื่อละไม่จริงครับ ผมรับประกันเลยว่าไม่จริงถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าเวลาที่อารมณ์ต่างๆมันเกิด พอมันเกิดปุ๊บเขาด่ามาเรายังด่าแทรกเลยไม่ด่าออกมาเป็นคำพูดความคิดมันยังด่าเลย ถามว่าเราเชื่อคำพระพุทธองค์ยังไงล่ะถ้าเราคิดอย่างนี้อยู่เรายังทำแบบนี้อยู่ อันนี้ต้องลองไปทบทวนตัวเองนะครับดังนั้น สังโยชน์หนึ่งข้อวิจิกิจฉาเนี่ยเราต้องไม่สงสัยในทางเดินเส้นนี้ เพราะว่าท่านทำให้เราเห็นแล้วท่านบรรลุถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราเห็นแล้วแล้วพระอริยสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติตามคำสั่งสอนท่านก็บรรลุให้เราเห็นแล้ว